สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับเนาะ กับพามาเมืองเขานะครับร่วงเขาหอมมะลิทุ่งกุลานะครับปีนี้ กำลังสิได้เก็บเกี่ยวแล้วครับรอรถเกี่ยวนะครับผม ส่วนเขากะ เหลือง กำลัง พอดีๆนี่ครับ บ่เหลืองแห้งบ่แก่แห้งครับพี่น้อง สิเกี่ยวแบบว่าเหลืองปนเขียว ให้มันเข่าหอมๆนะครับ ห่วง ผ่านแรงผ่านฝน นะครับปีนี้แรงโดนฝนบ่ปานใดครับพี่น้อง ก็ได้ประมาณนี้ครับ สิได้เก็บเกี่ยวขันรถเกี่ยวมามื้อนี้ก็สิได้เกี่ยวเลยครับพอดีมีฝนมาปะปายครับ แปลง อ่าที่เฮ็ดหน้า หมักปุ๋ยใส่เองนะครับพี่น้อง ร่วง ประมาณนี้ครับ ปีนี้เขาบ่เป็นโรคนะครับเนาะแต่ว่าแค่แรงครับแรง ปกติบางปี เขาเป็นเม็ดโลเป็นลีบเป็นเม็ดจุดเม็ดดำ ปีนี้ถือว่า สมว่าแรงกับเม็ดงามอยู่ครับพี่น้อง ครับผม เข้าบ้านแล้วครับรอรถเกี่ยวมาครับพี่น้อง